ไม่ไหวบอกว่าไม่ไหว
มีเล็บมาเหมือนมาเดินพิพิธภัณฑ์จุ๊ย
ลุควันนี้ก็ประมาณนี้นะคะ วันนี้จะออกไปนิทรรศการ Van Gogh เราก็เลยเลือกแบบชุดมีความฟูฟ่องหน่อย แล้วก็เอาไปใส่คู่กับน้องยีน เพราะว่าต้องเดินทางเยอะมากเลยอะกระเป๋าน้องแดง Stand Oil ใช้ดีมากเลยทุกคน ชอบมากสีนี้คือแบบโดนใจ
I want this all to be crystal clear. Oh, I care about you more than a lot. This feeling I feel
ไหนตัวอ้วนพี่จะไปข้างนอกแล้วนั่นจะไปข้างนอกแล้วนะ
bit of the same.
มันไปข้างนอกแล้วอยู่กับแม่ เหงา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 ใครเหงาเหงา เหงาไหมคะ
ทำไมทำหน้าอย่างนั้น
We haven't known each other long.
สวัสดีทุกคนที่หลงเข้ามาแล้วก็คนที่เป็นผู้ติดตาม somedayou อยู่แล้ว คลิปนี้ก็กลับมาพบกับ vlog ของเคสเนาะ วันนี้ก็เป็น weekend ของเคสอีกแล้ว ก็เลยอยากจะ vlog ให้ทุกคนดูเพราะว่าวันนี้เรามีนัดไป exhibition กับเพื่อนไป exhibition Van Gogh คือแบบอยากไปมานานมาก
เลยอะทุกคนตอนที่ไปสิงคโปร์ครั้งที่แล้วอะก็ไม่ได้ไป exhibition Van Gogh ครั้งนี้ก็เลยแบบเขามาจัดที่ไทยแล้ว ซึ่งจัดมาหลายเดือนแล้วด้วยใกล้จะปิดแล้วด้วยเราก็ยัง
ไม่ได้ไปสักที วันนี้ก็เลยนัดกับเพื่อนแล้วว่า ไปกันเถอะ แล้วก็ เราแบบว่า คิดมาสักพักแล้วแหละ ก็คิดมานานแล้วแหละว่าทำดีไม่ทำดีนะทำหรือไม่ทำดี คือไปเห็นรูปพี่บิงตี้รูปนี้เลยอะทุกคน แล้วคือปากพี่บิงเขาสวยมาก คือแบบเห็นแล้วแบบ อุ๊ยอยากทำอะอยากลองแบบไปเติมฟิลเลอร์ปากอะซึ่งอันเนี้ย เนี่ยรูปปากของเคสจะเป็นคนแบบเหมือนเป็นปากทรงตรงแบบเนี้ย แต่ของพี่บิงเขาจะมีความแบบ ยกขึ้นอย่างงี้ใช่ไหม แล้วมันดูน่ารัก มันดูตะมุตะมิมากอะอยากมีรูปปากแบบนั้นบ้าง ใครอยากรู้ว่ามันฉีดแล้วมันดีไหม เปลี่ยนแปลงไปยังไงบ้าง ก็ติดตามให้จบคลิปเนาะ แต่ว่าทุกคนจุๆไว้ คือไม่ได้บอกแม่ <laughs> จุๆไว้ หวังว่าแม่จะไม่มาดูคลิปนี้นะคะ โอเค ตอนนี้นัดเพื่อนกี่โมงนะ นัดเพื่อน 11:30 ที่สถานีสายสีแดง ตอนนี้ 11:20 แล้วค่ะ ก็คือยังไม่ได้ออกจากบ้าน อุ้ยอันนี้คืออะไรอะทำไมเป็นอย่างเงี้ย มันไม่ใช่อย่างที่คิดไว้อะ
เป็นกระเป๋าอันหนึ่งแล้วก็อันนี้อันหนึ่งออกทางไหนออกทางนี้
โอ้เอา เฮ้ย งั้นเอาเป็น sunflower ค่ะ ใช่ค่ะ สแกนจ่ายได้ใช่ปะคะ อืมค่ะ ค่ะ จิ้มให้หน่อย จิ้มจิ้มตรงแก้วอะจิ้มตรงแก้วอะเพื่อน
ทีมไหน
จิ้มติดจิ้มหน้าจอ <laughs> จิ้มหน้าจอ
อ๋อ
เอาลงด้วย จิ้มแล้วดึดันลง โอ้มันก็เวอร์เกิน นี่ก็เวอร์เกิน อันนี้ก็สว่างเกิน เออมันนี่แหละ โอเค อุ๊ยมีร่มด้วย
เดี๋ยวต้องเหลือด่านอีกด่านหนึ่งด้วยนะด่าน
ไปจ้ะ
เพื่อความคุ้มค่าสแกนจ่ายนะคะ
ค่ะ
149 บาท
อ๋อค่าข้ามเรือ10 บาทนะทุกคนเขาเก็บแล้ว
กลัวไหมคะกลัวไหม
น่ากลัว น้ำดิ โอ้โหน่ากลัว
อะไรเช้าอากาศดีไหม ก็คือคนไทยกับคนไทยนั่นแหละ
หมาไหนอะหมา
หลายแก๊งเหลือเกินวันนี้ ไปแก๊งเช้าแล้วก็ต่อด้วยแก๊งเย็น
ใช่แล้วมีหลายแก๊ง ครบ3คนแล้ว เราไปคลินิกข้างหน้า สามสาวสามสวย
เฮ้ยทำสีผมใหม่ปะคะ
เติมฟิลเลอร์มาด้วยใช่ไหมคะ
ใช่ค่ะ
หน้าเต็มว่าสวย
ทั้งหมด8 ซีซี
ร้อนอะเหมือนเดินทางมาหลายหอบ ตั้งแต่เช้าแบบ
แม่มาส่งขึ้นสายสีแดงขึ้นลงเรือขึ้นรถสายสีทองมา MRT
กังวลเรื่องกรอบหน้าใช่ไหมครับ
ก็มีกังวลกรอบหน้าแล้วก็อยากลองฟิลเลอร์ปากเพราะเห็นเพื่อนทำแล้วมันสวย มีเล็บมาเป็นของคนเนี้ยค่ะ
ฉีดได้ไหมคะ
ก็คือเป็นสไตล์เกาหลีนะครับ
ใช่ค่ะ
ขออนุญาตนะครับ ก็กระจับแบบไม่ได้เยอะมาก เน้นเป็นรูปทรงนะครับไม่ได้เน้นแบบเนื้อ
โอ้รูปนี้ สวยจัง เป็นคลินิกที่แบบเหมือนมาเดินพิพิธภัณฑ์เลย
ติดใจแน่นอนครับ เหมือนคุณเคสตอบสนองตัวนี้ดีนะครับ เห็นชัดมากนะ
จริง
เพราะว่าเป็นคนแบบ
ไขมันเยอะปะ
ไขมันเยอะ
ไม่หรอกยิ่งเด็กมันกระตุ้นง่ายครับผม
อ๋อไม่
กระตุ้นคอลลาเจนได้ดี
ยังอยู่ยังเด็กอยู่
ใช่ใช่ยังเด็กอยู่ครับผม
โอ้ อันนี้คือข้างที่เรายิงไปแล้ว คือมันยกกระชับขึ้นไปมากเลยอะส่วนอันนี้คือ ยังไม่ได้ยิงแก้มมันจะมีความห้อยๆตรงนี้ เฮ้ยเพื่อนมันต่างกันเยอะนะ
แต่ตัวเนี้ยเห็นอยู่
ใช่ไหมเนี่ยเห็นเนี่ยดูในกล้องเห็นชัดมากเลยอะ
อันนี้จะเห็นกรอบหน้าชัดกว่า เนี่ยตรงเนี้ยเห็นปะเป็น้ขอบขึ้นมา
โอ จริงด้วย
อันนี้มันจะย้อยลงเห็นปะ
อ๋อใช่ใช่เลย ว้าว Amazing อันนี้คือเสร็จแล้วที่เราฉีดฟิลเลอร์ปากทุกคนเป็นไงบ้าง เฮ้ยคุณหมอปั้นให้ตรงเนี้ยมันจะมีความแบบเป็นกระจับ น่ารักอ่ะ
พี่บิง
พี่บิง
พอได้ไหม
พอได้ไหมคะ
ก็ต้องหันฝั่งเดียวกับพี่บิง
<laughs>
เอ้ย
เฮ้ย นะได้นะ อันนี้หลังที่แบบว่าทำเสร็จแล้ว เขาเรียกอะไรนะคะหมอ
Allergan ครับผมใช่
อเมริกาใช่ไหมคะตรงนี้อเมริกาเนาะ
ใช่ครับอเมริกาใช่ครับ
โอ้ตรงนี้ก็อยากลองเหมือนกัน แต่ตอนนี้ ขอเบรกก่อนนะคะ
เยอะแล้วใช่ไหม
ปากเราทรงก็จะแบบประมาณนี้ มันชอบมีร่องแล้วก็แตก อันนี้เคยเติมฟิลเลอร์แล้วนะ
เต็มไปหมด
โอ้โหไม่ไหวบอกไม่ไหว
ไม่ไหวไม่ไหวบอกไหว
<laughs> อันนี้ สุด
สุดหมายถึงยังไงนะ
ก็เอาเรื่องอยู่บอกมดกัดหลายทีไง
เอาเรื่องอยู่
เอาเรื่อง
ตอนนี้คือหลายตุ่มเลย
โอ้
เพื่อนแบบ แมวเพื่อนมีตะปุ่มตะป่ำ
เสร็จแล้ว
เสร็จแล้วอุ๊ยปาก
หู ดู <laughs> ดูหัว
<laughs> หน้าปากเพื่อนทำไมเป็นอย่างนั้นน่ะ
น่ากลัวมาก
ใช
แต่มัน่ก็มีอันที่เจ็บกับไม่เจ็บนะ อันไหนเจ็บเราก็จะบอกเจ็บ อันไหนไม่เจ็บเราก็จะบอกไม่เจ็บนะทุกคน
รอ
เดี๋ยวไปสรุปอีกทีตอนแบบท้ายคลิปเผื่อใครอยากฟังก็เดี๋ยวไปนั่งพูดสรุปให้เนาะอะไรอะบัลไลน่าเฟอร์แล้ว
ใช่ เอ้ย ไม่เป็นไรค่ะได้แล้วจ่ายตังค์แล้วกลับบ้านได้
แต่ตังแล้วกลับบ้านได้
บายบายค่ะ
บ้าไปแล้วฝนตกหนักมาก
ฝนตกหนักมาก ปากนี้ท่านใดแต่ใดมานะคะ วันนี้ก็จะมาพูดถึงเนาะ ฟิลเลอร์ปากที่ไปทำมาเมื่อตอนประมาณต้นเดือน ซึ่งเคสอะทำประมาณตอนต้นเดือนกันยา แล้วก็อันนี้เป็นต้นเดือนตุลาแล้ว แล้วรู้สึกว่าโอเคมันผ่านมา1เดือนแล้ว รูปปากก็รู้สึกว่าค่อนข้างโอเคแล้ว ก็เลยจะมาเล่าให้ฟัง 1 เดือนแล้วรูปปากก็คือจะประมาณนี้เลย อันนี้ขอ disclaimer ก่อนนะทุกคน คือเคสอะเพิ่งเคยทำครั้งแรก ไม่ได้มีประสบการณ์หรือเป็นกูรูด้านการฉีดฟิลเลอร์ปากใดๆเลยนะคะ แค่อยากมาแชร์ประสบการณ์ของตัวเองเนาะ โดยส่วนตัวแล้วพื้นเพปากของเคสเนาะก็จะเป็นตามรูปนี้เลย เป็นคนที่ปากล่างมีความหนา แล้วก็ข้างบนมีความอวบอิ่มนิดนึง แล้วก็มีกระจับข้างบนอยู่แล้วเนาะ ความเจ็บ ขอให้เป็นคะแนนแล้วกัน 9 แล้วกัน เราทำแล้วเราแบบเรารู้สึกเราเจ็บ มันรู้สึกแบบมันมีความบอบบางที่ปาก แล้วรู้สึกว่าอาจจะเป็นเพราะว่าเพิ่งเคยทำครั้งแรก มันก็เลยมีความ เจ็บตรงนี้หน่อย คุณหมอก็จะฉีดยาชาให้
ฉีดยาชาแล้วก็เขาเรียกว่าไงอะเหมือนประกบยาชาก่อนเนาะแล้วก็ค่อยฉีดตามรูปปากคุณหมอเขาก็จะค่อยๆฉีดตรงส่วนที่เราชอบอย่างเคสต้องการอยากให้มันยกเนาะเขาก็พยายามจะปั้นให้ปากมันยกขึ้นแล้วก็เติมความอวบอิ่มเติม เป็นทรงเชอร์รี่นิดนึงมันเป็นธรรมชาติมากอะอย่างอันเนี้ยเนี่ยเราจับแล้วรู้สึกว่ามันแบบ มันเหมือนปากที่เป็นดั้งเดิมของเราแต่แค่แบบมันมีรอยยกแล้วก็มีแบบความอวบอิ่มความสดใสอะไรอย่างเงี้ยของเคสบวมประมาณ3วันปากมันจะมีความแบบเบลอมาก
อันนี้เป็นปากตอนเย็นของวันที่2นะคะ คิดว่ามันบวมๆตรงนี้หรือเปล่านะ ตรงนี้มันจะมีความเป็นไตๆอะแล้วก็ ตรงเนี้ยแต่ตอนปิดปากลงมันก็แบบ มันก็น่ารักดีอะมันก็สวยอะ
ประมาณวันที่5ก็เริ่มเข้าที่รอยช้ำก็จะเริ่มหายไปนะทุกคนแล้วก็วันที่7วันที่8ก็คือแบบไม่มีร่องรอยแล้ว
วันนี้วันที่7แล้ววันนี้หน้ายังไม่แต่งนะทุกคนเดี๋ยวให้ดูปากชัดๆ ยังไม่แต่งหน้าเดี๋ยวให้ดูตอนแต่งหน้าเสร็จแล้วด้วยมีความเป็น กระจับมากขึ้น
จริงอย่างที่เขาบอกว่าครั้งแรกตอนฉีดอะรู้สึกแบบ ก็ไม่เห็นมีอะไรเปลี่ยนเลยก็ไม่ได้ชอบมากนะก็เฉยๆก็คิดว่าอาจจะแบบครั้งต่อไปก็คงไม่ได้อยากจะทำแล้วแหละเพราะมันเจ็บทีนี้พอมันผ่านไปประมาณวันที่15วันที่15เราก็เฮ้ยมันดูดีเนาะปากมันเริ่มดูแบบสดใสขึ้นแบบทาลิปแล้วมันแบบมีความอิ่มมีความฟูแล้วก็ชอบนะทุกคนเราคิดว่าแบบอาจจะทำแบบเติมไปเรื่อยๆเลย ของคลินิกนี้ที่เคสไปมาจะชื่อว่าคลินิก Arzt clinic ซึ่งเราตัดสินใจทำกับคุณหมอเพราะว่าไม่เชียร์ขายใดๆเลยทุกคนก็แบบปรึกษาตามความต้องการซึ่งอันนี้เราชอบมากเรารู้สึกว่า
เวลาที่เราจะไปทำอะเราไม่จำเป็นต้องแบบไปทำตามเพราะแบบหมอแนะนำว่าเสริมนั่นเสริมนี่นะแล้วเขาก็แบบเชียร์ขายอะไรเงี้ยคือเคสจะไม่ชอบเคสจะชอบแบบว่า
เคสจะเอาแค่ตามความต้องการที่เคสอยากทำอะคือเคสอะเคยฉีดฟิลเลอร์ใต้ตานะแต่เขาก็ไม่เคยให้กล่องมานะแต่ว่าคุณหมอที่นี่คือแบบให้กล่องกลับบ้านมาเลยจ้ะเคสจำไม่ได้ว่ากล่องไหนที่ฉีดปากนะทุกคนแต่เป็นของแบรนด์นี้ยี่ห้อนี้ซึ่งแบรนด์นี้เขาจะไปอ่านข้อมูลมาเนาะเขาบอกว่ามันจะอยู่ได้ประมาณปีถึง2ปีเลยเป็นฟิลเลอร์ที่ค่อนข้างอยู่ได้นานวันนั้นอีกตัวที่ทำไปก็คือจะทำ HIFU กรอบหน้าเขาเรียกว่าไง HIFU liner ทุกคนก็เป็นการแบบว่าเหมือนยกกระชับช่วงกรอบหน้าตรงนี้เนาะซึ่งเคสอะเป็นคนที่ เจ้าแก้มอะเป็นคนมีเจ้าแก้มตรงนี้ทุกคนแล้วก็ให้คุณหมอทำอันเนี้ยเรารู้สึกว่าทำแล้วความเจ็บคือ ไม่เจ็บเลยใช่อันเนี้ยไม่เจ็บเลยเป็นไฮฟูที่ทำแล้วไม่แสบผิวไม่มีความเจ็บใดๆเลยแต่ว่าก็โปะยาชาก่อนเนาะแล้วก็เข้าไปทำคุณหมอเขาก็จะยิง2หัวให้เคส ก่อนทำมันจะมีความแบบเห็นไหมทุกคนมันก็จะมีความแบบมันไม่ค่อยมี curve ตรงนี้เนาะพอหลังทำเสร็จก็จะเห็นผลทันทีเราตีให้ประมาณ จริงๆเห็นผลเกือบ 70% เลยนะ ถ้าเทียบกับเคสเคยทำเขาเรียกอะไรนะ Ultraformer ซึ่งตอนนั้นเราก็รู้สึกว่าโอเคก็เห็นผลเหมือนกัน แต่ว่า Ultraformer ราคาจะแรงกว่า รอบนี้ก็เลยลองมาเป็นลองทำ HIFU ครั้งแรก อันนี้คือครั้งแรกเลยนะ เราก็รู้สึกว่าอุ๊ยก็ประทับใจเหมือนกันนะ HIFU แบบ liner มันก็แบบเฮ้ยมันก็เห็นผลอยู่นี่นาทำมาประมาณ1เดือนแล้ว ลักษณะของตรงนี้มันก็ยังมีความแบบเก็บเหนียงเก็บอะไรอย่างงี้ได้อยู่นะ ก็ประมาณนี้เนาะ ถ้าเกิดใครอยากจะไปทำก็ลองไปถามคุณหมอดูนะคะ เดี๋ยวทิ้งพิกัด สถานที่ให้นะคะ แล้วก็จริงเดินทางง่ายมาก MRT แล้วก็เดินไปต๊ะเจ๊ะนิดเดียวก็คือถึงคลินิกแล้ว เดี๋ยวเราจะไปหาคุณจินละ แล้วก็เดี๋ยวไปแอบถามคุณจินหน่อยว่าไอ้กล่องเนี้ย ที่เพื่อนฉีดไปอะไอ้กล่องเนี้ยมันดีไหม เจอคุณจินแล้วอุ๊ยเพื่อนย่อลงหน่อย <laughs> ฮายนี่เรามาสอบถามคุณจินที่เพื่อนไปฉีดมามันโอเคปะดีไหม
เราฉีดโบท็อกซ์เออใช่เราฉีดโบท็อกซ์เราฉีดมาตอนนี้เราอัปเดต1 เดือนนะก็คือ ไม่ตีนกาคือดีขึ้นเยอะมากเพราะว่าปกติเราจะเป็นคนมีตีนกา3ชั้นใช่ไหมทุกคนแล้วก็มีความตึงขึ้นอย่างเราขมวดคิ้วก็จะไม่ขึ้นเป็นเส้นตรงนี้เดี๋ยวตามภาพที่เรา
อ่าฮะ
before after เลยเนาะอัปเดต1 เดือนนะทุกคนแล้วก็เวลาเลิกคิ้วก็คือไม่ขึ้นเป็นเส้นแล้วขมวดคิ้วก็
อือหือ
ไม่ค่อยชนกันแบบคิ้วไม่ค่อยขมวดกันแล้วแต่ว่าหางตาเราน่าจะเป็นกรรมพันธุ์หรือเปล่าเพราะว่า
อืม เขายังมีแอบมีตีนกานิดๆอยู่ แล้วเรื่องผิวอะไอผิวไอตัวสีกล่องกล่องเขียวๆที่เพื่อนไปฉีดมาดีไหมแบบคือแบบเราจะควรไปตามเพิ่มไหม
ส่วนตัว เราว่ามันต้อง ฉีดต่อเนื่อง
อืม
ถึงจะเห็นผลแต่ว่าผิวเราชุ่มชื้นขึ้นนะแต่ก็ยังคงเป็นผิวแพ้ง่ายอยู่เหมือนเดิมอะ
แต่ผิวดูเนียนขึ้นมากเลยนะ ก็ประมาณนี้นะทุกคนตามรีวิวเลยเนาะใครที่แบบอยากไปทำก็ใต้ description ลองทักไปถามคุณหมอดูเนาะ
บ๊ายบาย
บาย
ไปกินหมูกระทะนะ
ไปกินหมูกระทะแล้วทุกคน ปิดงานวันนี้ไป